สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาใส่หนูครับผม หมายบ้านแหลมครับ นะครับ หน้าทงเหลืองๆ นี่ครับ ลงใส่นี่นะครับ นี่มันคามีน้ำมันใส่ยากนะครับ แต่ว่ามีเขาเขียวๆ ที่ถอกเราเริ่มแก่แล้วครับ นี่มากับด้วงครับ 30 หลังครับ กับบ่วงอีกประมาณ 30 หลังครับ เดี๋ยวไปใส่กันครับบัดนี้ จั่งค่อยมาเบิ่งกันใหม่ ไปแล้วครับ งานเขาครับพี่น้อง ไอ้บาท เหลือบักหลายครับ เหลือ 10 กว่าละ มีแต่น้ำครับ น้า โอ้โห หาใส่ยากขนาดเลย ไป มันสิใส่ได้จักอันครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน เน้นๆ จุดเอาครับ เพราะว่าเราสิใส่น้ำไฮ่นาป่าเขา ใส่บ่ได้เลย สูบน้ำใส่เต็มหมดครับ เพราะหนูน้อยมันหลาย เอาไปใส่กันครับบัดนี้ สวัสดีตอนเช้าครับ พยายามหนูครับพี่น้อง โอ้ย ด้วงหลังแรกโดนเลยครับ โอ้ย หน้าปากฮูครับพี่น้อง นอนจมน้ำลงงเลย จมน้ำเลยครับ เรียบร้อย โอ้ย โอ้ย นี่หนูน้อยวะ อ่ะ หนูน้อยตัวหนึ่ง นี่บ่เข้าครับ บ่วงบ่ชนเลย ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้ก็ไม่ชน แต่หลังนี้โดน อ้าว โดดยิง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 เลยพี่น้องไป โอ้ หนูท้องขาว หนูท้องขาวครับ เอา จัดการก่อนครับไปนี่ ไปยามหลังอื่นต่อ อุ้ย อุ้ย อ่ะ จุดนี้จุดที่สองครับพี่น้อง มันจะเข้าไหม ใส่เป็นจุดเป็นจุดครับ ผมอ่านหาหม่องใส่บ่ได้ มันจะมีตัวไหม ด้วงก็นิ่งครับ เอาแล้ว เอาแล้วพี่น้อง หนูพุกนี่ไหม เอาแล้วครับ เจอแล้ว โดนแล้วครับ ควัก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 เลยบ่ล่ะ โดนกี่ตัวเนาะ นี่ไม่โดน นี่ไม่โดน ด้วงไม่โดน ปึ๊บ โอ้ย จัดการหนูนะครับตัวนี้ โดนด้วง ไอ้โดนบ่วงครับ โอ้ หนูพุกนี่ หลุดซะเนาะ หลุดซะเนาะ โอ้ย ผมจับหางครับ ผมปลอดภัยก่อน อึบ อึบ เรียบร้อย ดูนะครับ เสร็จโจร อึบ สดๆ ครับ ลูกค้าต้องการหนูสด โอ้ กัดซะเนาะ เอา เรียบร้อยครับ สวยงาม นี่ครับ สมน้ำ โอ้ย มันตายแล้วทีนี้เนี่ย อย่าเพิ่งตายไหมล่ะ โอ้ย อย่าเพิ่งตาย อย่าเพิ่งตายลูก อ่ะ ผมเก็บก่อนครับ จุดที่สามครับพี่น้อง ใส่ตะหนาปากฮูครับ หาฮูใส่อย่างเดียว มันจะมีตัวเข้าไหมเอ่ย ฮะ บ่วงเอียงๆ สิเนาะบัดนี้ หลุดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย หลุดอีหลีฮะ ขัวเอ้ย ด้วงผมไปใส่ละ แม่งด้วงนี่พี่ครับ ด้วงตกน้ำพี่น้อง เนี่ย นี่โตเจอตัวแล้ว โอ้ย อันนี้ก็หลุดว่ะพี่น้องเอ้ย แม่งหลักจนล้ม โอ้ เอา ได้ตัวแล้วครับ หน้าปากฮู ได้ตัวแล้ว ได้ตัวแล้ว นี่ ใส่บ่วงนี่สองอัน โอ้ บ่วงดีดอันหนึ่ง แม่ง มันชนตัวนี้พี่น้อง มันบ่รัน โอ้ เสียดายแต่ว่า รันทั้งสองอันเลยครับ มาอยู่ เสียดายแท้ มีหนูอยู่เลยนี่ มีหนูอีกตัวหนึ่งอยู่ครับ เอา หมานี่ละ จุดละโต จุดละโต เบิ่งฮูดูพี่น้องพุ่นน่ะ พุ่นละฮูน่ะ สวยไหม เอา พยายามจุดอื่นต่อครับ ไปชมอีกจุดนี้ครับ จุดใหญ่เลยครับ ใส่ห่างๆ กันเลยนะครับ มีเขาบ่ หนูท้องขาวหลายหลาย ทั้งบ่วงทั้งด้วงครับ ใส่หมดนี่ อันนี้ด้วง ที่เขาบ่ครับ เห็นแต่ห้อยทางเรียนมันซื้อหรอก นิ่งครับ โอ้ย หนูท้องขาวหลายครับ ปด จะได้ใส่ยังไงครับ มีแต่ห้อยหนูท้องขาว อาศัยว่าในใส่หน้าปากฮูเอา ไป ไกลครับ เบิ่ง กล้องนิ่งๆ เลย โอ้ย ดวงผมก็นิ่งดิพี่น้องเอ้ย มันมีหนูแล่นผ่านเลยวะ หน้าทงไงอยู่ครับ แต่ว่ามีแต่น้ำ บ่วงกับบ่ติง บ่วงก็นิ่งครับ โอ้ย ทงใหญ่ๆ ดีเลย ก็โตบ่เนาะ บ่วงก็นิ่งครับ ไปต้นคนดีครับ แหม อันนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ไสน้อ ห้อยหนูขวัดไปดินี่ ขาดที่พี่น้องเอ้ย บัดนี้ โอ้ย ด้วงบ่เข้าครับ มาเข้าบ่วง เข้าบ่วงแต่ว่าขาดว่า โอ้ย นี่ขาดจำเลยพี่น้องเอ้ย เสียเนาะ เสียดายแต่ว่า หน้าปากฮูไหมครับ ด้วงมาเข้า มาเข้าบ่วง โอ้ย เสียดายมากเลยครับ เอาไปเบิ่งหลังต่อไปครับ หลักเพิ่นล้มพี่น้อง หลักเพิ่นล้มก็ล้มยกสีเนาะ โอ้ หนูท้องขาว เย้ย ท้องขาวครับ บ่วงกับบ่ดีดเลยพี่น้อง ด้วงก็บ่เอาเลยว่าด้วงไหม หน้าปากฮูยังดี เอาไปเบิ่งหลังต่อไปครับ หลักบ่วงก็ตีงสิเนาะพี่น้องเอ้ย หนูท้องขาวอีกแล้ว โอ้ย บ่วงบ่เอาเลยวะ ด้วงบ่เอาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ด้วงบ่ทำงานเลยครับ เอา พุ่นก็ถือแล้วครับ เป็นอีกหนึ่งแต้ม นี่หนึ่งแต้ม ตีนหมุนเอเลยครับพี่น้องพุ้นล่ะ เอา ผมขออนุญาตปลดก่อนครับบัดนี้ เอา หนูตกครับ บวกเอียงสิเนาะบัดนี้พี่น้อง มีใส่เนาะบัดนี้ พุ่นครับ กองอยู่ไหนพุ่นล่ะ ด้วงบ่เอาเลยพี่น้องเอ้ย บ้าคือหาตัวยากเลยครับ หนูพุกไหม เพิ่นลี้ครับ ออกมาซะไอ้หนู ออกมาซะ มึงดูครับ มันกัดเข่าเพิ่นกองให้พุ่นล่ะ โอ้ มันกัดเขาเพิ่นครับ โอ้ เสียดายเขาแท้ เอา ผมจัดการก่อนครับบัดนี้ โอ้ พี่น้องเอ้ย ด้วงครับ หนูน้อยครับ โอ้ ลูกหนู ดีที่มันเข้าครับ โอ้ย หาบ่โตบ่พ้อเลยครับ เบิ่งตัวหนูดู มันไปใส่เหมือนกับพ่อแม่มัน โห หน้าตรงนี้บ่ได้หนูเลยครับ ได้แต่หนูท้องขาวกับหนูน้อย เดี๋ยวใส่เก็บบ่ทันหมดครับ เดี๋ยวเก็บเบิดก่อน มันจะได้โตบ่ตรงนี้ เอาไปเบิ่งกันต่อครับ สรุปยอดกันเลยครับพี่น้อง กับทริปบ้านแหลมครับ ได้หนูพุกสี่ตัวครับ หนูสดตัวหนึ่ง หนูตายอีกสามตัวครับ ติดด้วงครับ ได้แปดเก้าตัวครับ หนูท้องขาวอีกห้าตัวครับ หนูพุกสี่ตัวเป็นเก้าตัว สำหรับทริปนี้ก็หมานอยู่ครับ พอได้กิน เอา หนูสดๆ ก็มีครับ เอา อีสานพรานสปอร์ต อึดเวียกทีมครับ เบิ้มหน้าวัง ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ